ตรงนู้นก็มีลูก
ไปเก็บที่ไหนฮะ
ไปเอาจานไกลมากจานอยู่ตรงนี้ อ่ะซ่อมซ่อม
เฮ้ยเอาด้วย
อ่า
ต้องเยอะๆเลยค่ะ
มาแม่ถือเอาอันเดียวอันเดียวแล้วก็มาเขี่ยเอาลงในนี้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นไม้ลูก เอาอะไรลูกแคนตาลูปถึงไหมว้ายเด็กจิ๋วตัวเตี้ยไม่ถึงค่ะป๊าป๊า
อู นี่ดูดูดู
เดี๋ยวปล่อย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 
อันนี้ไม่ใช่ไม้อันนี้จะง่ายกว่าไหม
อ่ะ อ๋อนี่ไงเขามีไม้ให้โถเอ้ยมองไม่เห็นอ่ะน้องพิมพ์อันนี้อันนี้เออเอาสองลูกเลย
ถึงไหมเด็กจิ๋วอะไร
แม่ช่วยมาอ่ะ มาแม่ช่วยอันสุดท้ายไม่เข้าหรอกไป
อันนี้เอาไว้โรยเหรอ ฮะ นี่ดูเลยค่ะ
หนูเอากี่ไม้แม่ทำให้
เออ
แหวกน้ำตกเหรอฮะ
ใช่วิชาแหวนน้ำตก
อืมเดี๋ยวข้างๆลูก
โอ้ยเด็กจิ๋วอะไรคะเด็กจิ๋ว
เยลลี่ค่ะอันนี้เขาไว้ใส่บิงซูนะ
พอแล้วค่ะ เอาไม่ทำบิงซูกันเหรอ
อ่ะได้ได้เอาได้เอาได้นี่บอกเขาแล้วพี่เขาจะเอาให้
ไหนบิงซูอ่ะ
เอาเลยไหมบิงซูคุณแม่
อ่ะ เอาเลยไหมหรือจะกินอันนี้ก่อนอันนี้กินอันนี้ก่อนหรือจะบิงซูเลย
ก่อน
อ่ะเขาจะไปกินอันนี้ก่อน งั้นแม่เอาบิงซู
เสร็จแล้วไปทำบิงซูกันนะ
อ่ะ
ทำแล้วเหรอ
นี่ไงเขาจะมี
อ๋อมีเครื่องทำน้ำแข็ง
มือเครื่องทำ
เออไม่คุณแม่มันก็ดูเป็นฝอยดีนะ
อืม
มันดูเบาๆดีนะ
ไม่เหมือนเครื่องทำน้ำแข็งใส่บ้านเราเนอะอันนั้นมัน
มันไม่เหมือนน้ำแข็งใสใช่ไหมครับน้อง คุณแม่พอแล้วพอ
แต่แต่ ถ้ากินตัวอันนี้อัน
พอแล้วค่ะไม่ต้องเยอะแล้วค่ะขอบคุณนะคะอ๋อขอเจโลไอเจโลก่อนก็ได้ลูก
อ่าอ่ากิน
อ่ะเดี๋ยวขออีกถ้วยหนึ่ง ให้เจโลก่อนนี่ไงหนูเลือกผลไม้ใส่ได้ตามใจชอบลูกแล้วก็หรือจะใส่ซอสใส่อะไรก็ได้
ใส่ซอสใส่หน่อย
ซอสอะไรน่ะลูก
ต้องเทยังต้องเทยังไงเนี่ย
เทแหละมันเหนียวเทไว้เทได้เลยมันหักแล้ว เออ
โอ้ดูมันข้นมากครับแล้ว
เอาด้วยสิ เอาด้วยเอาด้วยจะหยุดหยุดไม่ได้
หนูเอาด้วยใช่ไหม
หยุดไม่ได้
จะหยุดไม่ได้อ่ะ
ปึ๊บไปเลย
เลยปึ๊บเลยสบายเลย
ปึ๊บ ตวัดตวัดอ่านั่นแหละ
เละ
คนจุ่มอ่ะ ได้แล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
อีกถ้วยหนึ่งค่ะจะหน้าด้วยใช่ไหม จะหน้าด้วย
ไม่แคมุนดูฟูฟ่องดีนะแคมุน
อ่าหนูใส่อะไรหนูใส่อะไรนี่
อากินหมูเอาบิงซูด้วยพ่อด้วย
จ้า
เอาเอาขอแค่เราขอหน่อย
เอานมข้นใช่ไหม
อ่าน้องพิม
เอาเอาผลไม้ก่อนไหมลูกหรือว่าเอาเยลลี่
ไม่เอาค่ะเอา
เอานมข้นอย่างเดียวเลย
ข้น
แม่ว่ามันจะแตกมันหนักมากป๊า อ่ะแม่ราดให้นะ
นมข้น
ไม่ใส่ช็อกโกแลตเหรอคะ
ใส่ช็อกโกแลตไหมนมข้นหวานอย่างเดียวเลย
พอยังคะพอยังอ๋อนี่ไม้เกล็ดเกล็ดโอริโอคุณแม่โอริโอหน่อยค่ะ
ไม่เอาค่ะ
โอริโอไม่เอาเหรอคะ
ก็เอาค่ะ
ได้แล้วโมเทโล
อืมตักเลย
สามซอสนะแม่
นะแม่ตักให้หนูมองไม่เห็น
เอาอีกสองช้อนก็พอค่ะ
ประมาณมันเหมือนมันมันรสชาติมันเหมือนนมสดอ่ะ นมผงนมสด
นี่ของหนูลูก
เย็น
อยู่ไม่ไหนคะ
เติมอะไรลูก หนูจะเอาอะไรลูก
โกโก้ครั้นเหรอคะ
อ่าเอาอีกไหม อ่าโอเค
มันมันโอ้
มันเมโล อืม มีถั่วด้วยมันจะเข้ากันไหมกับถั่ว ลองดูเนาะ
แคมูลเพลินเลยนะแคมูล แคมูลเพลิดเพลินมากเลยแคมูล
<laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่ขนม อร่อยไหมทำเอง
สู้ได้ไหม
อันนี้เราทำเองไง
บิงบิงซูโอโร่ที่หนูไปกินสู้ได้ไหมลูก
เฮ้ยของเจน่าน่ากินเชียว
สู้ได้อะ
สู้สู้ร้านที่ไปกินที่ที่วันนั้นได้ไหมโซบิงโกะสู้ได้เหรอ อร่อยกว่าไหมหนูทำอร่อยกว่าใช่ไหม อ๋อฝีมือหนูอร่อยกว่า
คุณน่าอร่อยไหมอะ
อืม
เฮ้ย
เจน่า
ช็อกโกแลตแห้งเฮโรมันแห้งแล้วอะ
คุณย่าเป็นไงคะ
อร่อย
ฮะ
เยี่ยม
ดูมันฟูดีนะคุณย่า
เฮ้ยนี่ไงดูดูดูช็อกโกแลตแห้งเฮโร
ใช่ นี่
เฮ้ย ไปดูสิ
อร่อยอร่อย อืม เป็นหิมะเลยอ่ะ ให้ดู
มาร้านเนี่ย
อร่อยอร่อย หอยลายอบกระเทียมนะคะป๊าป๊า
อร่อยไหมอะ
น่ารักมากยังไม่ได้ยังยังไม่ได้กินเลยอ่ะส่วนอันนี้เป็นมักกะโรนีอบชีส เอาอันนี้ใส่เข้าไปห้านาทีนี่มีคนเขาใส่อยู่ก่อนละเต็มละเดี๋ยวต้องรอก่อน แล้วก็ถ้าเราจะเอาอันนี้ก็ใส่เข้าไปห้านาที ตรงนี้เป็นมุมญี่ปุ่นนะคะมีไก่คาราเกะหมูชุบแป้งทอดทงคัตสึมีกุ้งเทมปุระ ยังมีพวกน้ำจิ้มอันนี้เป็น ราเมงเมื่อกี้เห็น
โอ้ยจิ๋วไม่เห็นเหรอคะไม่
คือเห็นค่ะเขาคงกินไม่ไหวเพราะเขากินหลายขนาดมากแล้วนี่ไงพวกไก่เกาหลี ต่างๆ อันนี้ก็เป็นเนื้อเกาหลีไก่เกาหลีแล้วมีบะหมี่อยู่ข้างอู้เขามีซาลาเปาลาวาไข่เค็มด้วยยังไม่ได้ลองเลย
มาเอาลูกมาครับ
ต้องลองต้องลองสักลูกสักลูก อ้าวมีขนมจีบด้วยนี่นะ อ่ะหนึ่งลูกค่ะ ลองดูลองดู นี่ซาลาเปาลาวาไข่เค็ม ก็เป็นลาวาเนาะ
ลาวา
อร่อย โอเคใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะ